สบายดีพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุผู้สุคนได้จ้า หากะมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ยเบาไก่เพิ่นหากะมาแต่เวียกเพิ่น ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ7 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าเกียมเครื่องแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ป้า แม่เฒ่าหากะมาแต่หน้าพี่น้องเอ้ย
ให้ลูกให้หลานไปเกี่ยวข้าวซอยมื้ออื่นนะนาแรง
จะไปหน้าอยู่มื้อนี้นะ
ถ้าก็มาแต่นาแรงมื้อวานอาเสาร์นี่
มื้ออื่นก็เกี่ยวข้าวหน้าแซงเฮาพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นเกี่ยวข้าวนาแซงไปเกี่ยวซอยเด้อพี่น้อง
ให้เบาไก่กับเบาหำพี่น้องไปเกี่ยวข้าวซอยเมี่ยงข้าวซอยมื้ออื่น
ไปซอย บ่ได้หลายดอก ไปเกี่ยวซอยเด้อ
พอได้กินเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปซื้อหมูกับบ่ไหว
แพงข้าวปีนี้แพงแฮงอันนี้
สอบหนึ่งเท่าได้แสนพี่น้องเอ้ย
350,000สอบหนึ่งข้าวสารเกือบ1,000
ส
บาท
อบหนึ่งเกือบ1,000 บาทพี่น้องเอ้ย
กินกัน
เงินบาทขึ้นได้นะพี่น้องเงินบาทบ่ขึ้นนะก็1,000 กว่าบาท
แพงแพงข้าวปีนี้บ่ไหว
เพื่อสิกุ้มปีพี่น้องเอ้ยข้าวยาวก็สิหมด
หมดแล้วบ่นั่น
ใกล้เลยเด้อเราอะเลยแล้วจมอยู่เข่าเจ้านางเลยจะโอ้ยแม่ก็เข่าสิหมดแหละ
นั่นไปซื้อกินได้บาทเนี่ยเอาเงินมาใช้ซื้อ
บ่หักสิกุ้มอยู่กุ้มปีหั้นนะ กุ้มอยู่ฮอดเดือน11พุ่นแหละคือสิกุ้มอยู่ ไก่โอ้ยยามหน้านี่สิมาดำซอย อีแม่ก่อน พอได้ข้าวมากินเดือน11เถอะข้าวอีแม่เพิ่น
เทื่อเข้าทางนี้หมดทางนั้นก็ยังไข่
เออ เพิ่นเว้าอยู่ โอ้ยเพิ่นว่าเดือน6ก็สิได้มาดำนาซอยอีแม่พอเดือน11พอได้ข้าวมากินเถอะข้าวอีนาแซงอีแม่หมดทั้งนี้เพิ่นว่า
หน่อไม้ก็ ออกหลายหลาย สิดองหน่อไม้ ให้พี่น้องกินก่อน
แม่นล่ะพี่น้องเอ้ย
สิดองผักไปให้พี่น้องกินก่อน หน่อไม้หลายหน่อไม้อยู่ก้อแหละ
จะไปใช้สามมื้อนี้ จะไปใช้มื้อนี้
นี่ไปยิบแยงไปเกี่ยมมืออื่นไปเกี่ยวเขาสินอนนาในมืออื่นพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วมื้อได้สิมาบัดนี้
จักแล้วแล้วพุ่นแล้วจังมา
แล้วผู้พี่น้องเอ้ย
เมื่อยเด้เฒ่าแล้วยังงมอยู่ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ย
ซื้อก็แพง ซื้อก็แพงปีนี้นะ ข้าวโลหนึ่ง4,000แล้วข้าวนาปีน่ะ
กินได้เดียว
นั่น3,600แล้ว
อ่ะ เครื่องเพิ่นพี่น้อง เยี่ยมแม่
หมอนเอา
บ่ออกก็ได้แม่ ตั้งไว้ก็ได้
เด้ หมอนผ้าห่มเครื่องนี่สิไปนี่ ไปดำซอยเด้อพี่น้อง บ่มีผู้ดำ
ดำแล้วแม่เฒ่าก็สิไปดำอีกว่าซั่น
ลงหน้าลงหลัง
ขมดิ
เกียมเครื่องพี่น้องสิไปนอนหลายมื้ออยู่ไปจังนี่ ไปเกียมไปหลายแท้
ตรงนี้นั่น ชูโคมนี่ โคมนี่
มีหอกของหอกโคมพี่น้องผ้าห่มหมอน มีครบสูตรเลยพี่น้องเอ้ย
ยำเลย
สิไปเกี่ยวข้าวแล้วก็สิไปนอนหั้นเลยพี่น้องเอ้ย เที่ยวกะค้านเที่ยวเพิ่นว่าบ่ <laughs> มันกะไกลเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เลยสิไปนอนอยู่หั้น
มาแล้ว
เทื่ออยากมากะเมื่อย ผู้ใดจังสิได้สิมานี่นะ
เอาเดี๋ยวมา
จักมื้อแล้วแม่เฮ็ดข้าวนะ สองสามมื้อพุ เออ สองสามมื้อพี่น้องเอ้ย
มือเดียวก็แล้ว เพื่อสิมัด เพื่อสิเอาขึ้นโลด
เครื่องพี่น้องเอ้ย
แม่อยากกินกับ
เอาเด้ ให้สาวพัดเด้ อันนั้นให้นะ เด้นี่ เด้นี่ ให้กินแล้วแหละนี่นะ อะไร ถอดแล้ว สุกแล้วบ่จักพัด เด้นี่ เอาไปกินได้ไหมนี่ เด้นะ สาวพัดลาวขั่วนั่นน่ะนะ เจ้าก็กินบ่กะปูนี่ฮะ
กินแล้ว เอาจ้ำกินกับข้าว
เฮ็ดหยังพัดอันนี้นะ ขั่วบ่ ขั่วกะปูพี่น้องเอ้ย แล้วกะขั่วซี้นใส่ผัก แล้วกะขั่ว อันนี้สิป่นอยู่บ่วะ บ่พัด ขั่วแล้วอันนี้นะ สิป่นอยู่บ่วะ มันแข็งพี่น้องเอ้ย จับกินกะแซ่บ บ่ขั่วกะ บ่ป่นกะแซ่บนะ ไปหาบ่าวไก่ไปพี่น้อง ป๊า ความหล่อมาแรงอีหลี ป๊า แต่งตัวเองบ่นี่นะ ป๊า ตกสิไปไส ไปหาสาวทางใด ไปหาผู้สาวทางใด พุ้นน่ะ ให้เฒ่าใหญ่เบิ่งนู่นน่ะ ป๊า ความหล่อ เดี๋ยวก็ไปกินนำสามีนะ ต้องได้สะพัดแล้วขั่วอีกนะ อยากกินอีก ผ้าหอบผ่อนจะหนีแล้ว เราบวช เราเบื่อลูกเขย ลูกเขย <laughs> มีแต่หนีกลับบ้าน หนีกลับบ้าน <laughs> แม่เฒ่าบอกว่ามื้ออื่นเจ้าขี่รถจักรไปกับหำได๋ อีแม่ลาวบ่ได้มา บ่เฮ้ย ไปกับบ่าวหำ ประมาณลงฮ้านแต่เช้าได้มื้ออื่นนะ
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวกินน้ำแล้วก็ออกไป กับหำ ไปพร้อมกับหำเลย เพราะเจ้าสิบ่จักทางเด้ บ่มีสัญญาณได้อยู่หั่นน่ะ ไปได้ไหวอยู่บ่ แม่เฒ่าว่าพอได้ข้าวกินฮอดเดือน 11 แม่เฒ่าเติ้น เติ้นก็ไป ต้นน่ะสิเอารถอันหกล้อไปแก่ข้าวมา แล้วก็มีแต่ไปซอยมัดซอยหยังหั่นละ กับบักหำ กับกรรมกรนำ กรรมกรก็สามคน พอได้ข้าวกินเดือน 11 ข้อยบอกอีแม่ว่า ไก่น่ะก็เดือน 6 ก็สิมาดำนาแล้วกับข่อย พอได้เงิน พอได้ข้าวมากินเดือน 11 ข้อยว่า <laughs> เพิ่นก็หัวแล้วเพิ่นก็ เออ เดือน 11 ข้าวแม่ก็คือสิหมด เพิ่นว่า เฮ้ย เฮ้ย ข้อยถ่ายคลิปอยู่ได้นี่นะ
แม่นบ่
จะสบายดีแหละ
สบายดีเหรอนี่
เออ ข่อยคือบ่เห็นว่ะ <laughs> เมียก็ตาฝาดพี่น้องเอ้ย แฟลชนะบ่เปิดก็ขึ้นเอง ป้า อีหยังอันนี้ ไว้อยู่ห้องพี้ เพิ่นเช็ดได้เลย เพิ่นออกไปนอกแล้วเพิ่นก็เช็ด เช็ดแล้วแล้วก็เอาเข้ามาเอง เมี้ยนเองเลย บ่ให้ผู้อื่น บ่ยากให้ผู้อื่น พยายามมันแตกเฮ้ย พยายามมันแตกคือของอีลอยหั้นเด้เฮ้ย ว้า ลูกชายข่อยฮักษาขนาด พ่อซื้อให้ 100,000 กีบพี่น้อง 300 บาท พ่อซื้อให้ฮักษาขนาดเลย
คันแม่ซื้อให้เนี่ยเพิ่นว่า
เอา แม่ซื้อให้เพิ่นบ่ได้ฮักษา มีแต่ปะไว้หั่นโลด แม่ก็บ่ได้ฮักษา อันนี้เราเอาเข้าได้ เราเช็ดให้มันแห้งเมิด เห็นบ่ มันแห้งเมิดแล้วเราก็เอาเข้า ป้า ตกคนละสีเลยเฮ้ย บ่ไกลเฮาไปตากแดดมืดๆ บัดนี้
ไปสับหวาย
อันมีปิ้งกะปู ขั่วกะปูมื้อนี้ แล้วก็ขั่วผักใส่ซี้น แล้วก็ขั่วผักใส่อันซี้น ผักกาดหั้นเด้ ใส่ซี้นหมู แล้วก็ขั่วแมงแคง แล้วก็ป่นแมงแคง ป้า มีแต่อาหารสามีข่อยมักทั้งนั้นเลยมื้อนี้ กะปูเจ้าก็กินอยู่เฮ้ย
กิน
ขั่วกะปูแซ่บๆ เลยเฮ้ย
เนาะ
สามีข่อยมักหลาย ขั่วกะเปาะกะปูนี่
แซ่บๆ ซะ
แล้วเรื่องเฝ้าฮ้านผู้เดียวพี่น้อง มื้อนี้ก็มีคนอยู่ แต่ก็บ่มีปานใด ก็พอปานนั้น
มาอยู่
บ่มาน พอได้เงินซื้อกินมื้อนี้ จักได้ขายหยังแหน่ จนบ่จื่อเลยมื้อนี้
ยังพอได้ซื้อกิน
หากพอได้ซื้อกินพี่น้อง แล้วก็พอเฮาได้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ก็ไคกว่าเฮาบ่ลง เฮาบ่ลงก็แฮงบ่ได้พอกีบ คันเฮาลงก็มันก็พอได้ พอได้ซื้อกินเนาะเฮ้ยเนาะ จักสิเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย คันสิถ่าเงินยูทูบก็บ่ได้ประมาทดอกเนาะ มันก็สำหรับแล้วเรื่องบัดคนกินเก่ง ใช้เก่งแน่เนาะ บัดลูกอีกบัดนี้ บัดคนในเฮือนอีกหั้นนะ แนวกินแนวอยู่เนาะ น้องเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องชายน้องสาวก็ภาระก็เลยมาตกใส่เฮาพี่น้องเอ้ย ไคแต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นยังหาเงินได้เนาะ เพิ่นก็ซอยแบ่งเบาภาระได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย คันหาเงินได้ก็อยากออกเมิดพู้นแหละเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะเฮ้ย เฮาก็ยังมีภาระอยู่หั้นนะ มีภาระหลายแนว ลูกเต้าอีก ตอนน้อยลูกก็เกิดมาอีกผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็ใช้เงินอีก ลูกเกิดตั้งน้อยนี่ก็ได้พักประมาณ 15 มื้อพู้นแหละเนาะ พักเพื่อสิได้ลงฮ้าน บัดนี้บัด 15 มื้อมันต้องใช้เงินเท่าใดแต่ละมื้ออีกบัดนี้ แม่นบ่ จักสิเครื่องนุ่งลูก จักสิซื้อหลายแนวพี่น้องเอ้ย เกียมนั่นเกียมนี่ แนวกินแนวอยู่แต่ละมื้ออีกเด้บัดนี้ คาบละแสนนี่ดีแล้วได้ คันได้คาบละแสนนะ ข้อยย้านบ่ได้ อันมื้อละแสนหั้นนะ แต่กินซื่อๆ นะ ข้อยว่าบ่ได้เนาะ ลงตอนค่ำนะหมดละแสนหนึ่งเฮ้ยเอ้ย สิว่าแนวใด ไปซื้อแมงแคงก็ 50 พี่น้อง ซื้อผักซื้อหญ้า ซื้อกะปู ซื้อหมากไม้ ก็หมดเลยเกือบแสนสิได้อีหยังเท่านั้นเฮ้ยเอ้ยหมูบ่ได้ซื้อหมูมีในเฮือน นั่นน่ะแหละพี่น้องเอ้ยยังวะ คันบ่หาจักสิเฮ็ดอะไรเนาะถ้าแต่เงิน YouTube กะ บ่แม่นว่าวเนาะบ่ได้ประมาทดอกเงิน YouTube กะ ก็พอได้แก้อยู่แต่ก็พอได้แบบจ่ายเล็กๆน้อยๆ
พอได้ ค่าบัตร
พอได้ค่าบัตรบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ว่าตรงๆพอได้แต่ค่า Wi-Fi เนาะกับค่าบัตรเนาะเฮ้ยเนาะ
เฮา สิเฮ็ดนี่ก็คือ อยากแบ่ง รอยยิ้มเนาะอยากให้พี่น้องท่านผู้ชมเนาะมีรอยยิ้ม เฮาท่านผู้ชมมีรอยยิ้ม มีความสุขนำเฮาเนาะเฮาก็ดีใจเฮาก็ภูมิใจนี่แหละ
และเฮาก็เคยเฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดแล้วมันก็จักแนวใดเนาะมันรู้สึกว่ามันขาดอิหยังไปบางอย่างหั้นนะแล้วก็คิดฮอดท่านผู้ชมนำบ่แม่นเว้าได้
อืม
คือเฮาตอบเม่นน่ะก็ตอบด้วยความจริงใจอีหลีได้เนาะบ่ได้ตอบไปซื่อบางเทื่อก็กดใจให้แต่ก็อ่านหมดพี่น้องเอ้ยบ่แม่นบ่อ่านได้บางเทื่อดาวเรื่องก็กดใจให้ซื่อๆแต่ก็อ่านหมดที่เพิ่นน่ะนะมาหั้นนะ ถ้าบ่อ่านถ้าเฮาบ่พอใจน่ะบ่กดให้ดอกใจน่ะเนาะผ่านไปแล้วก็แล้ว เอาเลยพี่น้องคลิปนี้สิได้ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสรุปว่าแม่เฒ่านะเพิ่นสิออกนะเพิ่นสิไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็เพิ่นจึงสิเข้ามาพี่น้องเอ้ยแต่อีต้นแม่เฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดลูกกะ แบ่งเบาภาระเพิ่นกะได้บ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะซ้ำซื้อแนวอยู่แนวกินเฮากะพอซื้อได้อยู่เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
ค่าน้ำค่าไฟกะตกที่ดาวเรื่องหมดพี่น้องเอ้ย กะ พ่อแม่เพิ่นกะคือได้เพิ่นไปเฮ็ดนาเนาะ ใส่รายจ่ายหลายเด้อีแม่เฮ็ดนาน่ะก็จักปุ๋ยจักหยังปุ๋ยกระสอบ 1,400 1,500 พี่น้องเอ้ยเพิ่นกะเนาะ เฮาก็ซอยเพิ่นอยู่เฮ็ดนาเนาะแต่เฮาก็บ่ได้ซอยหลายดอกซอยน้อยนึงพี่น้องเอ้ย พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีจ้าพี่น้องจ้า
สบายดี